พังพินาศของแท้ค่ะ สภาพปอยเปตล่าสุดไม่ต่างจากเมืองร้างคนเขมรน้ำตาตกขายของไม่ได้ เศรษฐกิจทรุดถ้ายังห้าวรบไทยต่อก็รอเจ๊ง การลองดีของเขมรที่ไม่ยอมยุติการยิงกับประเทศไทยนำมาซึ่งหายนะครั้งใหญ่เมื่อการยิงปะทะที่เกิดขึ้นในเมืองปอยเปตและไทยจะบีบวงความเสียหายอยู่ที่อาคารฐานที่ตั้งสแกมเมอร์แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ค่ะที่จะเกิดความโกลาหลที่แย่ไปกว่านั้นก็คือความพยายามของทหารกัมพูชาปิดล้อมเมืองไม่ยอมให้คนไทยออกนอกพื้นที่นี้เด็ดขาดต่อมาค่ะก็มีรายงานว่าทีมงานคอยช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนภาคตะวันออกมูลนิธิ ไอ เอ็ม เอฟ พูดถึงเรื่องนี้ว่ามีคนไทยร้องขอความช่วยเหลือเข้ามามากส่วนตัวก็ยืนยันว่าสถานการณ์ไม่ได้น่ากลัวหรือสร้างความเสียหายมากอย่างที่หลายคนเข้าใจเพราะทหารไทยยิงค่อนข้างแม่นยำความเสียหายอยู่ในวงจำกัดแต่อย่างไรเนี่ยก็ต้องฝากเตือนคนไทยในปอยเปตให้เฝ้าระวังความผิดปกติอย่าประมาทสังเกตได้จากการเดินทางออกนอกเมืองของคนกัมพูชาและความพยายามสกัดคนไทยไม่ให้ออกจากพื้นที่แม้ว่าทางการกัมพูชาจะพยายามบิดเบือนใส่ร้ายกล่าวหาว่าไทยและ F16 ของกองทัพอากาศไทยไปโจมตีเป้าหมายพลเรือนทำให้ทางฝั่งไทยงัดหลักฐานตอบโต้กลับประจานไปอีกหนึ่งชุดใหญ่ทำให้เขมรเนี่ยเงอไปเลยล่ะค่ะแต่ว่าผลเสียที่เกิดขึ้นทำเอาแผ่นดินเขมรระส่ำอีกครั้งเพราะแหล่งเงินทุนเทาถูกทำลายคลังอาวุธสิ้นสภาพหากจะยังรบต่อก็คงต้องส่งทหารมาพลีชีพเพราะเหลืออาวุธไม่พอแน่นอนและไม่มีเงินมากพอจะไปหาซื้อมาได้อีกในเร็ววันนี้ล่าสุดในเพจ เฟซบุ๊ก ของแฟลตนิวสื่อกัมพูชาค่ะได้เผยแพร่คลิปบรรยากาศช่วงค่ำของเมืองปอยเปตฝั่งเขมรที่เงียบสงัดผู้คนเนี่ยพากันหลบหนีเข้าบ้านตามคำที่เขมรใส่ร้ายว่าไทยจะไปยิงพลเรือนแม้จะพยายามจัดฉากเรียกร้องทำตัวเองว่าเป็นเหยื่อแต่กลายเป็นว่าเป็นการเจอหายนะเข้าเองเพราะคนเนี่ยไม่กล้าออกมาซื้อของแม่ค้าบอกว่าขายของไม่ดีเศรษฐกิจจากที่ย่ำแย่อยู่แล้วก็ทรุดหนักบรรยากาศยามค่ำคืนสุดเปลี่ยวถนนเนี่ยก็มีคนน้อยมากมองไปแทบเป็นเมืองร้างค่ะก่อนหน้านี้แม้จะอยู่ในภาวะสงครามตึงเครียดแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยังเลือกที่จะมาเที่ยวไทยแม้แต่ในภาคอีสานที่เขมรเนี่ยชอบขู่ว่าจะยิงจรวดและยิงอาวุธพิสัยไกลนักท่องเที่ยวก็ยังเชื่อมั่นในความปลอดภัยของไทยแต่เมื่อเทียบกับเขมรแล้วนะคะที่ขนาดจัดโปรลดแลกแจกแถมแจกรถแจกทองให้กับนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการสนามบินเตโชก็ยังไม่มีคนสนใจมาเที่ยวเลยค่ะงานนี้เนี่ยเท่ากับเขมรเนี่ยทำตัวเองให้ประเทศพินาศก็คงเหมือนที่สมรังสีคู่แค้นของฮุนเซนนะคะที่ได้บอกว่าถ้าเมื่อใดที่เขมรไม่มีตระกูลฮุนประเทศจะเจริญและกล่าวว่าสองพ่อลูกทั้งฮุนเซนและก็ฮุนมาเนตต่างหากคือหายนะที่แท้จริงของคนเขมรเชื่อว่าอีกไม่นานค่ะกัมพูชาเนี่ยต้องยอมยกธงขาวอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮุนเซนเนี่ยก็ใกล้แล้วค่ะใกล้จะจบชีวิตแล้วค่ะ